สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสสคสงขลา Weekly News กับดิฉันนางสาวโซยาดับชัยเจ้าพนักงานแรงงานประจำสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสงขลา สำหรับสัปดาห์นี้เป็นการรายงานข่าวระหว่างที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสำนักงานจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทุวานนท์ดวงจากสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ร่วมเชิญธงตราสัญลักษณ์ในกิจกรรม เดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสงขลา ณ วงเวียนคนอ่านหนังสืออำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โครงการเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสงขลา ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวธิตาพร ลายจันทร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมเชิญธงตราสัญลักษณ์ ในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดสงขลา โดยมีนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสัญญาสังสินชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงกรอบแนวทางและหลักเกณฑ์การทบทวนความเหมาะสม ของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ระบบแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยนายอำนวยพิมพ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสงขลา ศาลากลางจังหวัดสงขลา วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวธิตากรลายจันทร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวอนงค์ มัสุนี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหารือในหัวข้อ แนวโน้มธุรกิจในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดสงขลา ณ ห้องประชุมสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวณัฐยาสมมาตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางรัชดาพรทองส่งสม เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน และนางสาวอัญชิราด้วงช่วย นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมตรวจคัดกรองหาสารเสพติด เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการจังหวัดสงขลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้ยุทธศาสตร์การดำเนินงาน To be Number One ณ บริษัท Kingfisher Holding จำกัด และบริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็ม จำกัด สาขาสงขลา ระหว่างวันที่ หกถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายบัดดิโร ดือราแมนิติกรชำนาญการ เข้าร่วมโครงการการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย และการพัฒนากฎหมายของหน่วยงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมาย และการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กฎหมายลำดับรองตลอดจนกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องแก่ข้าราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่ปฏิบัติงานด้านกฎหมาย โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ณ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและโรงแรมอิงทานรีสอร์ทจังหวัดนครนายก วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายยงยุทธทองสง นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับทีมคณะทำงานตรวจบูรณาการสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยง ต่อการถูกบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดสงขลา ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมออกตรวจบูรณาการแรงงานสถานประกอบกิจการจำนวน สอง แห่งในพื้นที่อำเภอสะเดาได้แก่ หนึ่ง บริษัทเหลียงฮาหลี จำกัด สอง บริษัททัดวิน จำกัด ผลการตรวจไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจากสงขลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามรินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยการบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาทำความสะอาด ณ ลานประดิษฐานหลวงปู่ทวด สวนประวัติศาสตร์ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา โดยมีนายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในกิจกรรมครั้งนี้ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสัญญาสังสินชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน ศูนย์ร่วมบริการช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวจังหวัดสงขลา เพื่อทำหน้าที่ให้คำแนะนำ ปรึกษา รับทราบปัญหาแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะปัญหาแรงงานสี่สัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม โดยมีนายหวันสลิด หมัดอหิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน จัดหางานจังหวัดสงขลา เป็นประธาน
เรามาต่อกันที่การรายงานผลการปฏิบัติงานณศูนย์แจ้งเหลือครอบครัวสงขลาระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายทิวานนท์ดวงจากสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสงขลาได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานณศูนย์ดังกล่าว โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
โดยมีเรือแจ้งเข้าทั้งหมด หกสิบสอง ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบหก คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน สัญชาติเมียนมา หกสิบสี่ คน สัญชาติกัมพูชา สองร้อยแปดสิบสอง คน สัญชาติลาว หนึ่ง คน และอื่นๆ หนึ่ง คน และมีเรือแจ้งออกจำนวน เจ็ดสิบสาม ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด เจ็ดร้อยสอง คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย สองร้อยยี่สิบสอง คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งร้อยแปด สิบเก้า คน สัญชาติกัมพูชา สองร้อยเก้าสิบสาม คน และอื่นๆ สิบ คน อีกทั้งเรายังได้มีการตรวจเรือหน้าท่าจำนวน สามสิบเจ็ด ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน สัญชาติเมียนมา ห้าสิบหก คน และสัญชาติกัมพูชา เจ็ดสิบห้า คน
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสงขลานะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารอะไรมาให้ชมกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสงขลาด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ